โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Soul Knight Prequel กันทุกคนนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมา เล่นอาชีพที่ยิ่งกระตุกนะครับผมยิ่ง lag ยิ่ง FPS ตกนะครับผมยิ่งแรงนะครับผมสำหรับการ test damage นะฮะแต่การใช้งานจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้นก็รอติดตามกันดูนะครับผมในคลิปนี้นะฮะ เริ่มจากของสวมใส่นะครับผมของสวมใส่ผมก็ใส่ตามนี้นะครับผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับเพราะว่าผมใช้ตั้งแต่แรกๆนะครับผมก็จะเป็นสร้อยไคโอนะครับผมก็ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นโอกาส critical อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็จะสร้างความเสียหายลำแสงเพิ่มขึ้นนะครับผม อันนี้ก็รองเท้าวิ่งเร็วนะครับผมเมื่อ skill นะครับ แล้วก็หมวกตัวนี้นะครับผมเมื่อได้รับโล่ก็จะสร้างความเสียหายแรงขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่มีโล่ก็อึดขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดนะครับผมชุดตัวนี้ก็ จะสร้างความเสียหายธาตุวนไปมาได้ผมเป็นการระเบิดแบบวนไปมานะฮะทำให้แบบ ระเบิดทำ damage ได้รัวๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็เป็นอาวุธประจำกายนะครับผมเมื่อ skill ก็ นั่นแหละนะผมก็จะทำให้ มี skill วนๆนะครับผมมานะฮะ ผูกชะตาที่ผมใช้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ เต็ม3กันทุกอันเลยนะก็ค่อนข้าง ดีนะครับผมก็ใช้ตามนี้แหละนะครับผม พวก option นะครับผมถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นพวก damage skill นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวก ความเสียหาย critical นะครับผมหรือว่าจะเป็นความเสียหายทั้งหมดพวกโบนัสพลังโจมตีก็ใช้ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็น damage ต่อบอสนะครับผม นะฮะหรือว่าจะเป็น damage ธาตุนะครับผมก็ใช้ได้นะฮะแล้วก็จะเป็นพวกความเสียหายต่อเนื่องนะครับผม การอัพ skill ของผมนะครับผมก็อัพตามนี้เลยนะครับผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบนี้นี่ work หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าก็อัพมาแบบนี้แหละ ในส่วนของสเปคนะครับผมที่ผมอัพสเปคนี้มาเพราะว่าตอนช่วงแรกๆที่ผมเล่นตัวนี้เนี่ยผมใช้ในการฟาร์มนะครับผมก็อัพมาตามนี้แหละก็เดินฟาร์มได้ค่อนข้างดีนะผมค่อนข้างชอบนะครับผมสำหรับการแบบ เดินฟาร์มตามด่านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือก็ไม่ได้อัพนะผมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะในส่วนของ skill ลำแสงผมก็อัพมาตามนี้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ skill อุกกาบาตนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม นี่คือเอเลดอนที่ผมใช้นะครับผม โอเคครับผมก็จะมา test damage ให้ดูนะครับผมว่ายิ่ง lag นะผมยิ่งกระตุกยิ่ง FPS ตกเนี่ยจะยิ่งแรงขึ้นหรือเปล่านะครับผมก็อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับผมเพราะว่าผมจะเน้นแบบ test ให้ดูนะครับผม test damage ให้ดูนะฮะ ตอนนี้ผมฉีดลำแสงไปแบบ pure ๆนะครับผมแบบ ที่ยังลื่นไหลอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากการที่หุ่นไล่กาเนี่ยติด stack อะไร ในตัวเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับผมมันทำให้ damage พุ่งกระฉูดได้ขนาดนั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมฉีดธรรมดานะครับผม damage ผมอยู่ที่260นะฮะเนี่ยผมฉีดไปแบบน่าจะ10วิแล้วนะครับผมก็ยัง260นะครับ265นะครับผม แต่เรามีวิธีที่ทำให้ damage ขึ้นนะผมก็คือการ กด skill ฉีดตรงนี้นะผมแบบย้ำๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผม ไม่รู้ว่าวิธีนี้เนี่ยทำให้กระตุกเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่ว่า damage ขึ้นนะครับผม มีกระตุกตึกหนึ่งนะผมตึกหนึ่งแบบนี้คือ damage เรามีโอกาสขึ้นสูงขึ้นนะครับผม ตอนนี้คือ650แล้ว นี่700แล้วนะฮะ วิธีแบบนี้เราสามารถทำได้ถึงแบบ 2,000 เลยก็ได้นะแบบนี้ แต่ว่าอาจจะเสียเวลาไปหน่อยนะผมเนี่ยโอ้โหคือเริ่มขึ้นแล้วกดย้ำๆไปครับ กดย้ำๆไป กดย้ำๆไปครับนี่กด skill ฉีดย้ำๆไปนะแล้วเราก็กดแช่ ปึ๊บนะครับผมขึ้นละ นี่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็ขึ้นเป็น 1,360 ล้านแล้วนะฮะโอ้โหเป็นไงล่ะ จาก200กว่านี่กระตุกครึ่งหนึ่งแล้วอันนี้ขึ้นแน่นอนนะครับผมขึ้นแน่นอน อ้าวไม่ขึ้นไม่ขึ้นซะงั้นครับไม่ขึ้นซะงั้น ตอนนี้ก็อยู่ราวๆโอ้ขึ้นนะครับผมนี่ หนึ่งเอ้ยกระตุกกึกหนึ่งอีกแล้วผมกึกหนึ่งอีกแล้วมาแล้วครับผม เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันแบบกึกหนึ่งนะ ขึ้นแน่นอนเห็นไหมอัพขึ้นละ คราวนี้นี่กึกหนึ่งอีกแล้วนะครับผมดูดิว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับผม แต่บางครั้งมันก็อาจจะไม่ขึ้นก็ได้ครับผมเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบขึ้นนะผมเมื่อกี้ น่าจะไม่ขึ้นละเสียเวลาครับผมเดี๋ยวผมกระหน่ำความแหลกเลยครับก็คือการรัว skill นะครับ คุณผู้ชมอาจจะคิดใช่ไหมผมว่าแบบก็รัว skill ไปมันก็ต้องแรงขึ้นอยู่แล้วสิ เดี๋ยวก่อนนะครับผมรอผมกระตุกก่อนนะฮะแล้วผมจะ เริ่ม skill ใหม่นะครับผมโดยการฉีดเฉยๆนะฮะ นี่อันนี้คือแบบ อ่ะ ฉีดไปครับผมฉีดไป เราต้องทำแบบรัว skill ไปแบบให้เรากระตุกอ่ะ คือตอนนี้ผมไม่ค่อยกระตุกเพราะว่าผมแบบ เครื่องผมก็ไม่ค่อยร้อนนะไม่ค่อยร้อนเลยไม่ค่อยกระตุกนะครับผม อ้าวมาละมาละกระตุกละกระตุกละ รัวไปครับมี skill อะไรก็ไปปล่อยไปให้ผมให้แบบเพิ่มความกระตุกเพิ่มขึ้นนะฮะ คือทำวิธีแบบนี้เนี่ยมันก็ขึ้นไปถึงแบบ 9,000M นะครับผมหรือว่าจนแบบ damage ติดลบไปแล้วนะครับผม บางทีผมก็ทำแบบนี้ไปจน lag จนแบบ ก็ลบไปแบบ 8,000 น่ะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่ ขึ้นไปสักประมาณ 8-9,000 หรือว่าแบบติดลบแล้วนะ โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ากระตุกอย่างมากเลยนะผมแต่ว่า damage ยังไม่ถึงขั้นติดลบนะแต่น่าจะใกล้แล้วนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นี่เครื่องของผมเหมือนจะค้างไปแล้วนะโอ้โห ตอนนี้ damage ติดลบแล้วนะครับผมโอ้โหขึ้นติดลบแล้วด้วยตอนนี้ 9,000 นะผม 9,400 ล้านนะฮะ เหมือนมันจะไม่ขึ้นถึงหมื่นนะครับผมแต่ว่ามันเป็นติดลบนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ขึ้นถึงหมื่นนะครับผม ไม่ขึ้นถึงหมื่นล้านนะมันจะเป็นแบบ 9,000 อะไรเงี้ยนะครับผมไม่เคยขึ้นถึงหมื่นนะ โอเคมาโอ้โหเดี๋ยวกด skill ไปแล้ว skill ยังไม่ออกเลยครับผมตอนนี้ โอ้โหกระตุกแบบ สุดๆนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวรอดูนะผมว่า damage ผมเนี่ยจะติดลบเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวรอผมไล่ skill ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้กด skill แล้ว skill ไม่ออกนะครับผมอ่ะมาแล้วครับผม skill มาแล้ว ลองดูดิว่า damage ติดลบลบไป 2,000 ละ นี่ผมเคยลบแบบไป 4,000 นะแต่ว่ามันก็กระตุกเกินนะครับผม อ่ะตอนนี้เอา ไม่รู้กดฉีดไปเนี่ยฉีดออกเปล่าโอ้โหลบไปละ โอ้โห หาไปแล้วปะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้นี่เกมอะไรเนี่ย โอ้โห นี่คือคลิปวิดีโอนะครับผมไม่ใช่ภาพถ่ายแต่อย่างใดนะครับผม นี่คือคลิปวิดีโอจริงนะครับผม ลบไป 2,000 พอนะครับผมเฮ้ย 2,000 หรือ 200 วะเมื่อกี้เนี่ยดูไม่ทันนะฮะ โอ้โหฉีดไปเรื่อยๆโอ้โอ้ โอ้กระตุกมาก นะครับหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองแค่ฉีดธรรมดานะครับผมหลังจาก buff ทุกอย่างเนี่ย ได้ถูกแบบ ได้หายไปนะครับผมแต่ว่า ผมจะไม่กดเข้าด่านแล้วออกมานะถ้ากดเข้าด่านแล้วออกมาเนี่ยเหมือนมันจะรีทุกอย่างนะครับผมมัน damage เราจะกลับมาแบบ เหลือหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือก็ต้องรอแค่ buff มันหมดเท่านั้นแหละนะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นจากความเสียหายของ อะไรสักอย่างเกี่ยวกับ Ember หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าผมหรือว่าเป็นของชุดบอส อะไรสักชุดหนึ่งนะครับผม ตอนนี้นี่ damage ลบไป7,000แล้วโอ้โหบางนี้ลบไป 8,000นะครับแต่ว่าก็คือมันดูไม่รู้เรื่องแล้วมันกระตุกเกินครับ เหมือนผมแบบอันนี้คือ1 FPS หรือเปล่าเนี่ย หวังว่าเสียงผมจะไม่กระตุกนะ โอ้โห test ไปแบบโคตรยาวครับผมโคตรยาว โอ้ไม่ไหวแล้วผมเริ่มปล่อย skill ไม่ออกแล้วนะครับผมโอเคผมเอาประมาณนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองฉีดธรรมดาแบบ pure ๆให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ผมเดินออกก่อนมานะนี่อันนี้คือ buff ทุกอย่างหายหมดแล้วนะ เนี่ยหายหมดแล้วนะผมรีเข้าใหม่แล้วนะครับ แล้วมาดูนะครับผมการฉีดแบบ ธรรมดานะผมระหว่างตอนนี้กับก่อนหน้านี้นะครับผมว่า จะต่างกันเท่าไหร่นะครับผม อันนี้คือฉีดอย่างเดียวนะผมจะไม่ skill อื่นเลยนะครับผมใช้แค่ buff ทั่วไปปกตินะครับผมเนี่ย buff ก็ใช้ปกติทั่วไปนะครับผมอ่ะ คราวนี้กดฉีดเหมือนตอนแรกนะผมที่ผมทำนะฮะ กดฉีดไปค้างนะครับผมปุ๊บ โอ้โหนี่คือแค่ฉีดอย่างเดียวผมไป 7,000 ล้านแล้วนะครับผม 7,900 แล้วนะฮะ ดูสิครับผมนี่คือ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรครับผมแต่ผมแค่รู้สึกกระตุกนะครับผม <laughs> แต่ว่า damage ของผมมันขึ้นนะครับผมขึ้นจากผลรายการนะ โอ้โหนะครับผม นี่ผมแค่ฉีดธรรมดาเท่านั้นนะครับ สงบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเดินออกไปไกลๆเลยนะนี่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เดินถึงตรงนี้ เข้ามาใหม่นะครับผม แล้วผมจะฉีดเหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่ะ ฉีดไปครับ โอ้โหเป็นยังไง ยังไงความกระตุกนี้โอ้โห โอ้โหกระตุกครับกระตุกค้างไปแล้วครับล่าสุดไม่รู้ท่าฉีดออกหรือเปล่าค้างไปแล้ว เนี่ย เหมือนแบบ Ember มันเกิดเยอะมากนะครับผมมันระเบิดเยอะเกินไปนะครับผมมันระเบิดเยอะมากนะฮะ เนี่ยฉีดไปใหม่ เนี่ยฉีดไปใหม่ก็ขึ้นแบบ 6,000 นะเนี่ยเห็นดูตัวเลขดิเห็นไหม มันก็ 5,000 4,000 กว่า 6,000 อ่ะดูดิ โอ้โหติดลบไปแล้วผมติดลบไปแล้ว โอ้ อันนี้คือฉีดอย่างเดียวนะครับผมฉีดอย่างเดียวนี่ผม skill ไปด้วย อ่ะ รีด damage skill ไปด้วยโอ้โหติดลบยับยับครับ ไป79ครับผม79โอ้โห เนี่ยบางทีมันก็ดูเหมือนว่าขึ้นนะว่ามันค้างไปแล้วครับผมเนี่ย ค้างไปแล้วนะ ขยับแบบ เหมือนไม่รู้ตัวผมมันฉีดอยู่หรือเปล่าผมดูดิ ฉีดแล้วก็หยุดฉีดแล้วก็หยุดดูดิ โอ้โหนะครับผมโคตรกระตุกนะฮะ ก็ไปลองทำกันดูได้นะครับผมว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ เนี่ย กระตุกนะครับผมกระตุกแต่ว่า damage ขึ้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับการกระตุกหรือเปล่าหรือว่า อาจจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรอื่นๆที่ทำให้กระตุกก็เลยทำให้ damage ขึ้นอะไรเงี้ย นะไม่รู้มันสอดคล้องกันไหม นี่ฉีดไป pure ๆครับผมฉีดไป pure ๆไป 8,200 แล้ว ฉีดไป pure ๆนะ มันก็ ขึ้นเยอะนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะมาลองลงบอสให้ดูนะครับผมตอนนี้ผมมีอีกอาชีพหนึ่งที่ผมปั้นไว้ก็คือเป็น ธนูพิษนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับอาชีพ Fast Rider นะครับผมซึ่งอาชีพนี้เนี่ย ผมปั้น DPS ไว้ประมาณ200 300 400นะครับผมประมาณนี้นะก็แล้วแต่ดวงนะครับผมอาชีพนี้คือมันแล้วแต่ดวงนะครับผมถ้าเถาวัลย์เราออกเนี่ย damage เราก็จะพุ่งนะครับแล้วก็อาชีพนี้เนี่ยถ้าจะแรงเนี่ยต้องให้มีแบบ stack ขึ้นบนหัวนะครับผมเนี่ย ขึ้นบนหัวบอสนะที่เป็นพิษแบบนี้นะผมเยอะๆนะครับให้มันแบบเต็มๆไปเลยฮะมันก็จะแรงนะครับผมเท่าที่ผมลองเล่นมานะ ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะครับผม นี่ปุ๊บ stack ขึ้นนะครับผมลองยิงทีครับ ดูครับผมว่าจะเท่าไหร่ฮะ โอ้โหไม่ค่อยขึ้นครับผมไม่ค่อยขึ้นตอนนี้ mana ไม่ค่อยพอด้วยเป็น200นะครับผมเห็นไหม นี่ครับผม damage ของตัวนี้ครับผมประมาณ200 300 400ครับผมก็ แล้วแต่ดวงนะเพราะว่า damage มันไม่ค่อยมั่นคงนะครับผมบางทีเห็นไหมก็หลักร้อยเท่านั้นนะครับ นี่เห็นไหมบางทีเรายิงไปเพราะว่ามันไม่ได้รัวขนาดนั้นนะครับผมเรายิงแบบเป็นชุดๆนะ นี่นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเค แล้วมาดูกันนะครับผมว่าเราจะโจมตีบอสเนี่ยเลือดบอสจะลดประมาณไหนนะครับผมถ้า damage เราประมาณนี้นะ นี่บอสที่ผมเลือกก็จะเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมว่ารู้สึกว่าตัวนี้มันช้าดีนะครับ ผมก็จะกดบวกไปประมาณเท่านี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการฟาร์มหาการ์ดบอสนะครับผมก็ กดบวกไปเท่านี้แหละแต่ว่าผมจะไม่ได้แบบสังหารบอสนะเพราะว่าเปลืองทรัพยากรนะครับ มาผมตอนนี้เราก็เจอบอสแล้วนะ ผมก็จะเก็บ stack ก่อนนะผมให้บอสแบบติด stack ก่อนนะ หนีไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้คือยังไม่ค่อยมี damage ครับผม skill เนี้ย จะมี damage ตอน stack บอสเต็มนะครับผมนี่บอสน่าจะโดน stack เต็มแล้วครับผมลองยิงไปครับ ดูหลอดเลือดบอสนะครับผม ปึ๊บ ดูครับเห็นไหมครับนี่ ยังไม่เห็นนี่เห็นไหมครับผมบอสลดไปประมาณไหนนะครับเมื่อกี้เนี่ย ในหนึ่งหลอดบอสเนี่ยผมรู้สึกว่าลดไปประมาณแบบโอ้โหเห็นไหมลดไปประมาณแบบ ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าแบบแรงๆเนี่ยเหมือนจะลดไปประมาณ เนี่ยประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม ครั้งหนึ่งที่แรงๆเพราะว่าบางครั้งมันก็ไม่แรงครับ ยิงไปครับ ก็จะลดไปประมาณนี้นะเห็นไหมปุ๊บทีหนึ่งเนี่ยถ้าดูที่หลอดเลือดข้างบนนะครับผม แต่บางครั้งก็แบบยิงไม่ค่อยแรงครับผมไม่รู้ว่าบอสแบบเปิดโล่หรืออะไรหรือเปล่านะฮะนี่ เฮ้ย ก็ค่อนข้างใช้เวลานะเพราะว่าอาชีพนี้ก็คือไม่ได้แบบรัวเท่าแบบ อาชีพนักเวทธาตุนะครับผมเห็นไหม โอเคก็ประมาณนี้นะผมดูจากขีดเลือดบอสนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาในอาชีพนักเวทธาตุของเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลอง test damage ให้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณราวๆ200กว่าเหมือนเดิมแหละนะครับผมนี่ กดค้างไปเห็นไหมครับก็200กว่าครับผมนะครับเนี่ยผมจะกดย้ำๆนะ ปึ๊บปึ๊บย้ำๆนะครับผมมันต้องขึ้นไปแบบ เป็นพันล้านนะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่ ปึ๊บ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  แล้วมาดูขีดเลือดบอสนะครับผมว่า skill เราเนี่ยมันแรงขึ้นจริงๆหรือเปล่านะครับผม เนี่ยเห็นไหม ถ้าผมกดย้ำๆปุ๊บมันจะขึ้นเป็น600เลยนะฮะ เนี่ยเลือดบอสต้องลดแบบ วบเลยครับแบบลดฮวบเลยนะฮะ นี่เป็น800นะครับผมอันนี้ผมจะทดสอบแค่ท่าฉีดนะถ้าท่าอื่นด้วยเดี๋ยวมันจะดูยากนะครับผมเนี่ยประมาณพันล้านนะครับผมเนี่ยจะใช้เวลาประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บถึงพันล้านแล้ว1,200แล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะมาลองกับบอสตัวเดิมนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เลือดบอสนะผมว่านะหลอดนึงเนี่ยน่าจะมีเลือดประมาณสัก700นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวจะลองกันดูนะครับผมเริ่มกันเลยนะฮะ ถ้าเป็นพันล้านเนี่ย ฉีดเดียวนะครับผมแบบนะมันต้องแบบแรงมากนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับผมกดย้ำๆไปครับ เริ่มจากการกดย้ำๆไปเลยฮะนี่ โอ้โหเห็นไหมครับว่า ไม่ได้แบบวบไปขีดหนึ่งนะครับผมมันก็ค่อยๆลดนะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเดี๋ยวบอสจบก่อนเดี๋ยวเปลืองทรัพยากรฟรีครับผมอ่ะ โอเคครับเป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับอาชีพนักเวทธาตุนะครับผมคุณผู้ชมคิดว่า damage เนี่ยแรงเวอร์วังแบบ 8,000 ล้าน 7,000 ล้านที่ผม test จริงหรือเปล่านะครับผมหรือว่า damage เนี่ยยังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับผมเพราะว่า ต่อให้เป็น damage แบบพันล้านจริงเนี่ย แต่ว่าผมมองว่า ถ้าพันล้านจากการที่เราต้องชาร์จแบบ skill ไปเรื่อยๆแบบนานๆเนี่ย การใช้งานจริงนะครับผมถ้าเราจะเคลียร์บอสเนี่ยการที่เราปั้น damage ให้สูงๆนะผมเป้าหมายก็เพื่อเคลียร์บอสให้บอสแบบ ตุยไวๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเราต้องชาร์จใช้เวลานานขนาดนั้นเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหกว่าเราจะถึง 8,000 ล้านนะครับผมเรา บอสน่าจะตุยก่อนแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับผมก็สามารถลองเล่นกันได้นะครับผมก็เอาไว้แบบสมมุติแบบถ้าซีซั่นหน้ายังเล่นได้นะผมเราก็สามารถเอาไว้แบบ damage กับเพื่อนได้ครับผมถ้าเพื่อนเราแบบยิ่งเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแบบเอาชวนเพื่อนมาเล่นใช่ไหมครับผมแบบ เพื่อนแบบโอ้โหปั้น damage มานี่แบบ100 ล้านอะไรเงี้ยนะครับผม เจอเราเข้าไปนะครับผมพันล้านนะครับผม <laughs> แต่ว่าพันล้านเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าใช้งานจริงได้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้ใช้งานจริงจาก damage พันล้านเลยนะครับผม ก็เวลาเจอบอสเจออะไรเนี่ยก็ต้องได้ใช้ระยะเวลานะครับผม ถ้าเป็นซีซั่นก่อนนะผมเล่นแบบพารากอนพันล้านอะไรเงี้ยนะฮะ โอ้โหถ้าบอสตัวเนี้ยผมทุบทีเดียวครับผมจบนะฮะ ทุบทีเดียวนี้น่าจะจบเลยนะครับผม แต่ว่าผมมองว่าก็ค่อนข้างสมดุลดีนะซีซั่นนี้นะผม damage ของแต่ละตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกันนะครับผมไม่ได้แบบเวอร์วังไปขนาดนั้นนะฮะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่า damage เนี่ยเวอร์วังมากนะครับผมสำหรับอาชีพนี้แต่พอผมเอามาเคลียร์บอสจริงๆแล้วเนี่ย ยังต้องใช้ระยะเวลาอยู่นะครับผม ก็ไม่ได้แบบ ทีเดียวแบบหายไปเลยนะครับผม จะมาเคลียร์บอสให้ดูนะ นี่ก็เป็นบอสตามด่านทั่วไปนะครับผม ฉีดๆไปครับนี่ทีเดียวครับผมบอสนี่คือไม่ถึกอยู่แล้วนะ แต่ว่ายังเห็นหลอดเลือดบอสที่ค่อนข้างค่อยๆลดนะครับผมถ้า แบบแรงจริงๆเนี่ยน่าจะปุ๊บเดี๋ยวบอสเลือดน่าจะหายไปเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนไปเนี่ยผมขอลองแบบกดเต็ม max ไปทุกอย่างดูดิครับผมแล้วผมจะใช้ระยะเวลาแบบ นานๆนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะแรงขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะฮะ หวังว่าบอสจะไม่ตุยก่อนนะครับผม เดี๋ยวผม ก็ไม่น่าจะใช้ระยะเวลาถึงนานขนาดนั้นได้นะครับผม ไม่บอสก็เรานี่แหละครับผมเรียบร้อยฮะ